อย่ามัวแต่วิ่งหาความสุขจนทำให้เกิดความทุกข์ทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าความสุขที่กำลังตามหามันคืออะไร เรื่องราวของเจ้าของบริษัทหนุ่มโสดเมียตายที่ได้มาตกหลุมรักพนักงานใหม่สาวสวยหน้าตาจิ้มลิ้มแต่แม่สาวคนนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเพราะเธอคือสุดยอดหัวขโมยที่ตั้งใจจะมาขโมยตังของพ่อหนุ่มโสดเมียตายนั่นแหละเออจะกวาดให้เรียบเลย แล้วเรื่องราวของพ่อหนุ่มเมียตายที่ได้มาตกหลุมรักหัวขโมยสุดแซ่บจะเป็นอย่างไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอมานี่พิศวาสโจรสาว ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยว กินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยว ที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกราม เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือ เคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบ อีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อย กินกินไปเถอะครับ ความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ชายแก่คนนี้ เขามีชื่อว่าสตั๊กเขาเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่ตอนนี้กำลังแจ้งความ เนื่องจากเขาโดนพนักงานใหม่สาวสวย โดนตังไปจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญแล้วก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอย แต่ดูเหมือนว่าการแจ้งความมันก็โคตรจะไร้ประโยชน์เพราะข้อมูลของพนักงานสายโดคนนี้ มันก็เป็นข้อมูลปลอมทั้งนั้น สตั๊กก็เลยคุยกับชายที่ชื่อมาร์คซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ทำธุรกิจค้าขายกับบริษัทของสตั๊กซึ่งมาร์คก็บอกว่าเขาเคยเห็นแม่สาวคนนั้นเพราะเธอสวยแจ่มเจิดจรัสกว่าใครในบริษัทนี้ โดยที่เขาก็ไม่ได้คิดเลยว่าคนสวยๆแบบนี้จะเป็นขี้ขโมยได้ยังไงเออสวยแต่นิสัยไม่น่าคบตามมาที่หญิงสาวสายโดสะเทือนวงการ เธอมีชื่อว่ามานี่ ชื่อเหมือนกับเรียกให้มาตรงนี้ยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งเธอก็เป็นโจรสาวสายม้าที่ชอบขี่ม้าเป็นชีวิตจิตใจ นั่นก็เพราะม้าตัวนี้เป็นม้าที่เธอรัก และมันก็รักเธอมากด้วยเช่นกัน เออแค่ขี่ก็พอนะอย่าดูด แต่ม้านี่ก็ไม่ได้มีแต่ม้าตัวนี้เพียงเท่านั้น เพราะเธอยังมีเด็ดแม่ที่เธอรักและห่วงอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าแม่จะมีทีท่าไม่รักเธอเลยก็ตาม นั่นก็เพราะเด็ดแม่ดันเอาเด็กข้างบ้านมาเลี้ยง และดูเหมือนจะรักลูกคนอื่นซะมากกว่า มานี่ก็เสียอกเสียใจ เพราะที่เธอต้องแอบประกอบวิชาชีพหัวขโมย ก็เพราะอยากจะให้แม่มีตังค์เพียงแค่นั้น แม่ก็ทำท่าเหมือนกับว่าจะภูมิใจ เนื่องจากคิดว่าลูกทำงานสุจริต แถมเธอยังสอนให้ลูกรักษาความสิ่ง เพราะประสบการณ์ชีวิตของเด็ดแม่ เจอแต่ผู้ชายเร็วๆมาโดยตลอด อ้าวสอนอะไรแบบนี้วะ และในทุกคืนทุกคืน มานี่ก็จะฝันประหลาด แล้วร้องโหยหวนออกมาอย่างกับว่าเธอกำลังโดนทำร้าย แต่เธอก็ไม่สามารถจำเหตุการณ์ในฝันได้ อ้าวอดเอาความฝันมาตีเป็นเลขหวยเลยแบบนี้ หลายเดือนผ่านไป มานี่ก็กลับเข้ามาในเมืองอีกครั้ง นั่นก็เพื่อจะโดตังจากบริษัทดวงซวย เหมือนกับที่เธอเคยทำมาทุกครั้ง และในรอบนี้เธอก็ได้เล็งบริษัทที่ชื่อว่าลอตแลนด์ เพราะเห็นประกาศในหนังสือพิมพ์ว่าต้องการพนักงานบัญชี ซึ่งเป็นงานที่เธอพอจะทำได้ โดยที่มานี่ก็ไม่รู้เลยว่า บริษัทนี้มันเป็นของบักมาร์คที่ทำการค้ากับบริษัทของไอ้สตั๊กและถึงมาร์คจะเคยแอบส่องมานี่ตอนที่เธออยู่กับไอ้สตั๊กเขาก็เหมือนว่าจะจำเธอไม่ได้ เพราะเมื่อก่อนมานี่มีผมสีดำแต่ตอนนี้เธอย้อมผมเป็นสีทอง แค่นี้ก็จำไม่ได้แล้วเออมองไม่ออกจริงๆเลยนะเนี่ยแต่ถึงกระนั้นความสวยของมานี่มันก็กระเด็นมาเข้าตาบักมาร์คจนทำให้มันต้องตกตะลึงเติงๆกับความสวยสะพรั่งของมานี่แบบไม่ทันได้ตั้งตัว มันก็เลยส่งซิกให้ผู้จัดการว่ารับผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำงานเถอะถึงแม้ว่ามานี่จะบอกว่าเธอมีผัวแล้วก็ตามเออกูไม่ได้จีบผัวมันสักหน่อย นั่นแหละครับมานี่ก็ได้เข้ามาทำงานที่บริษัทนี้จากความสิเนหาของบักมาร์คและเมื่อเข้าทางมานี่ที่อยากจะโด้เงินบริษัทเพื่อเอาไปทดแทนบุญคุณเด็ดแม่เออคงจะได้บุญอยู่หรอกนะซึ่งมานี่ก็ทำตัวเนียนเหมือนกับเป็นพนักงานทั่วไปและคอยสังเกตตู้เซฟที่เปิดเข้าเปิดออกทั้งวันจนได้รู้ว่าไอ้ตู้เซฟนี่มันจะต้องเปิดยังไงแต่ในขณะที่มานี่ทำงานเอกสารจู่ๆเธอก็ทำหมึกสีแดงอยู่ใส่เสื้อมานี่ก็ตกใจเกินกว่าคนปกติและรีบวิ่งมาล้างสีแดงออกจากเสื้อมาร์คที่เห็นก็โคตรงงเพราะไม่คิดว่ามานี่จะกลัวเสื้อเปื้อนได้ถึงขนาดนี้เอออะไรมันจะกลัวเปื้อนถึงขนาดนั้นและในเย็นวันนั้นมานี่ก็เข้ามาคุยกับบักมาร์คเนื่องจากเธออาสาจะทำงานในวันหยุดทั้งที่พนักงานทั้งบริษัทไม่มีใครอยากจะทำโอมาร์คก็เลยได้โอกาสคุยกับมานี่เพราะจ้องจะเล่นมานี่มาตั้งแต่วันแรกที่เจอและเออผมกำลังจ้องจะเล่นคุณซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยไม่มีสาระสำคัญเลยสักนิดแต่ในขณะที่กำลังพล่ามไม่หยุดจู่ๆฟ้าก็ร้องดังลั่นเนื่องจากข้างนอกพายุกำลังโหมกระหน่ำมานี่ที่ได้ยินเสียงฟ้าร้องก็ตกใจเกินกว่ามนุษย์มนาทั่วไปเขาตกใจกันมาร์คเห็นแบบนั้นก็ได้โอกาสเข้าไปช่วยโอบกอดมานี่เอาไว้แบบเนื้อแนบเนื้อแต่มันก็ยังไม่หนำใจบักมาร์คเพราะมันก็แอบมัวปากมานี่ทั้งที่เธอไม่ได้มีอารมณ์อยากจะมัวปากกับมันเลยสักนิดแม่งไอ้นี่เล่นทีเผลอแต่มานี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรและทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากนั้นบักมาร์คก็ขับรถไปส่งมานี่แต่มันก็ยังไม่ส่งและพามานี่แวะมาที่สนามม้าก็จะดึงเวลาให้ได้อยู่กับมานี่นานๆแต่ในขณะที่มานี่มองไปที่ม้าจู่ๆเธอก็เหลือบไปเห็นเสื้อลายจุดสีแดงของจ็อกกี้ทำให้มานี่เริ่มหลอนสีแดงอีกแล้วแม่งใช้ชีวิตโคตรยากคนบ้าอะไรกลัวสีแดงบักมาก็เลยพามานี่ออกมาจากสนามม้าแล้วบอกว่าจะพามานี่ไปที่บ้านเพื่อจะแนะนำให้พ่อของเขารู้จักทั้งทั้งที่บักมาร์กมันเพิ่งจะคุยกับมานี่ที่แค่วันเดียวเออคุยแค่วันเดียวแม่งจะเปิดตัวลูกสะใภ้ซะแล้วซึ่งดูเหมือนว่าท่านพ่อจะชอบใจเพราะมานี่เป็นสาวสวยหารู้ไหมว่ามานี่มันคือนางแมวยั่วสวัสดสายโดจากนั้นบักมาร์กก็พามานี่มาแนะนำให้กับน้องเมียของเขารู้จักเธอมีชื่อว่าลิวเธอเป็นน้องเมียของบักมาร์กที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งที่พี่สาวของเธอตายไปนานแล้วนั่นก็เพราะว่าลิวอยากจะจับบักมาร์กมาทำผัวเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์มรดกของพี่สาวแต่มาร์กก็ไม่ได้รักเธอเชิงชู้สาวและมองว่าลิวเป็นเพียงแค่น้องสาวก็แค่นั้นเออไม่อยากจะได้น้องเมียมาเป็นเมียซึ่งการที่มาร์คพาสาวแปลกหน้าเข้ามาในบ้านมันก็ทำให้ลิวไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะปกติไม่มีคู่แข่งเธอก็เลยรู้สึกเคียดแค้นมานี่ตอนนั้นที่มานี่ก็ไม่ได้อยากจะได้บักมาร์คเป็นผัวเลยสักนิดจากนั้นมาร์คก็พามานี่มาที่คอกม้าเพื่อจะโชว์ว่าเขาก็มีม้าเหมือนกันแต่มานี่ก็ยังไม่ได้ดูม้าเลยสักนิดจู่ๆบักมาร์คก็จู่โจมเข้ามาม้วนปากแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นสแวกแก๊กเพราะคอกม้ามีแต่หญ้าฟางไอ้สองตัวนี้ก็เลยกลัวว่าจะคันจนหมดอารมณ์ไปซะก่อนเออยังดีที่อุตส่าห์คิดได้วันต่อมามานี่ก็ทำตัวเนียนอยู่ในห้องน้ำรอให้ถึงเวลาเลิกงานทุกคนจะได้ออกไปจากบริษัทแม่เสือสาวจะได้โดตังทั้งหมดและหนีลอยนวลเหมือนกับที่เธอทำทุกครั้งซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเพราะมานี่ก็ได้วางแผนการเอาไว้จนหมดแล้วทำให้เธอสามารถชิ่งหนีไปพร้อมกับเงินก้อนโตได้อย่างง่ายดายแต่รอบนี้มานี่ก็ยังไม่ทันได้ใช้ตังค์เพราะจู่ๆบักมาร์คมันก็โผล่มาเจอมานี่ที่กำลังขี่ม้าซึ่งมันก็ทำให้มานี่ตกใจเป็นอย่างมากเพราะปกติจะไม่มีใครสามารถตามหาตัวเธอได้บักมาร์คที่กำลังหงุดหงิดก็ตามมานี่มาที่ห้องพักเพื่อจะเอาตังค์ที่มานี่โดไปคืนมาจากนั้นบักมาร์คก็บังคับให้มานี่เล่าความจริงให้ฟังเพราะเขารู้ว่าที่มานี่เคยเล่าอะไรเกี่ยวกับตัวเธอมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องโกหกมานี่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยมีทั้งโกหกและพูดความจริงปนเปกันมั่วไปหมดแล้วมันก็ทำให้บักมาร์ครู้แล้วว่าแท้ที่จริงแล้วมานี่ยังไม่มีผัว เออสนใจแค่เรื่องนี้อย่างเดียวนี่แหละและที่บักมาร์ครู้ทันมานี่ก็เพราะว่าเขาจำเธอได้ตั้งแต่วันแรกที่มาสมัครงานถึงแม้ว่าจะสับสนเล็กน้อยถึงปานกลางก็ตามเขาก็เลยจ้างนักสืบให้สืบทุกอย่างเกี่ยวกับมานี่ซึ่งเมื่อทำให้แม่เสือสาวต้องกลายเป็นลูกหมูติดกับดักนายพรานซะอย่างนั้นแต่บักมาร์คก็ไม่ได้คิดที่จะจับมานี่ไปให้ตำรวจและพามานี่ไปนู่นมานี่คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยเพราะยังหลงเสน่ห์พิศวาสแม่เสือสาวตัวนี้อยู่เออไม่ได้จับแต่ก็ไม่ปล่อยจากนั้นบักมาร์คสุดกวนตีนก็พาแม่เสือสาวมาขึ้นเรือสำราญเพื่อจะกักขังมานี่ให้อยู่กับเขาแบบสองต่อสองถึงแม้ว่ามานี่จะเป็นสาวขี้ขโมยก็ตามเออจะต้องมีฉากสแวกแก๊กแน่ๆมานี่ที่ไม่ได้อยากจะสแวกแก๊กกับบักมาร์คก็แต่งตัวไม่ชิดยิ่งกว่าแม่ชีในโบสถ์เพราะกลัวว่าจะโดนบักมาร์คสแวกแก๊กบักมาร์คที่อัดอั้นมานานก็ทำท่าจะเริ่มบรรเลงเพลงกับแม่เสือสาวแต่มานี่ก็สติแตกและตะโกนไวๆจะฆ่าตัวตายถ้าหากบักมาร์คมารุกล้ำอธิปไตยของเธอบักมาร์คก็โคตรงงเพราะที่ผ่านมามานี่เหมือนจะมีใจให้เขาแต่ดันทำตัวเหมือนกับว่ารับไม่ได้กับการที่จะต้องสแวกแก๊กซะอย่างนั้นเออทำไมไม่ยอมวะบักมาร์คก็เลยมานั่งวิเคราะห์และคิดว่าที่มานี่เป็นคนแบบนี้น่าจะมีสาเหตุมาจากครอบครัวเพราะเขาเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นคนเลวโดยสันดานจะต้องมีอะไรเป็นตัวกระตุ้นการทำเลวของมานี่แน่ๆนั่นแหละครับการสนทนาของไอ้สองตัวนี้ก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องจากหนึ่งวันเป็นสองวันสามวันสี่วันห้าวันก็ว่ากันไปซึ่งมันก็ทำให้มานี่เริ่มเปิดใจและยอมสูญเสียอธิปไตยให้กับบักมาร์คไปซะอย่างนั้นนั่นแหละครับพอไอ้สองตัวนี้ทำการสแวกแก๊กกันจนเรือแทบคว่ำมันก็ทำให้บักมาร์คและมานี่ต้องกลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราไปโดยปริยายเพราะมันตรงคอนเซปต์และแต่หลังจากที่ไอ้สองตัวนี้สแวกแก๊กกันไปทั้งหมดร้อยกว่ายกจู่ๆนางเอกก็หายตัวไปพระเอกก็วิ่งตามหารอบเรือจนมาเจอกับนางเอกที่นอนคว่ำหน้าอยู่ในสระน้ำเนื่องจากรับไม่ได้ที่โดนสแวกแก๊กไปร้อยกว่าดอกเออโดนไปสักขนาดนี้ใครจะรับได้แต่เธอก็ยังไม่ตายเพราะถ้าตายหนังมันก็จบเวลาต่อมาพระเอกก็พานางเอกกลับมาที่บ้านเพราะกลัวว่านางเอกจะไปนอนในสระน้ำอีกรอบแต่ไอ้สองตัวนี้ก็ไม่ได้นอนห้องเดียวกันถึงแม้ว่าจะเคยสแวกแก๊กกันแล้วก็ตามเอออยู่ดีๆก็เล่นตัวซึ่งลินที่แอบชอบพี่เขยก็ได้ยินในสองตัวนี้คุยกันและเหมือนจะรู้ว่านางเอกมันไม่ใช่คนดีเพราะเมื่อวันก่อนเธอดันมาเจอกระดาษโน้ตที่พระเอกเขียนสั่งให้คนที่เขาไว้ใจเอาเงินหมื่นเหรียญไปให้สตาร์คเพื่อชดใช้ตังค์ที่นางเอกขโมยมาในตอนแรกแต่ลินก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะยังมองไม่เห็นทางที่จะเล่นงานนางเอกเลยสักนิดเออต้องมีสักวันต้องมีสักวันและพอถึงตอนเย็นพระเอกก็ไปเอาม้าที่เมียรักเมียหลงมาให้เมียสุดที่ love เพราะอยากจะเอาใจเมียไม่แน่คืนนี้อาจจะได้สแวกแก๊กนางเอกที่ได้เจอกับม้าก็ดีอกดีใจเธอก็เลยทำการควบม้าอย่างสนุกสนานเพราะอึดอัดที่จะต้องมาเป็นนางบำเรอให้กับพระเอกมาหลายดอกลิวที่ได้จังหวะก็บอกว่าเธอรู้ความจริงหมดแล้วว่านางเอกนั้นเป็นคนนิสัยไม่ดีไม่ดีและอาจจะขโมยของในบ้านไปขายก็เป็นได้แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจและบอกกับลิวว่าอย่ามายุ่งเรื่องนี้เพราะตอนนี้กูกำลังติดหอยอย่างหนักเออแล้วแต่นะและในคืนนั้นนางเอกก็ฝันร้ายเหมือนเดิมพระเอกกับลินที่ได้ยินก็รีบวิ่งเข้ามาปลุกนางเอกเพราะนางเอกร้องครวญครางจนลั่นบ้านซึ่งมันก็ทำให้พระเอกคิดว่าที่นางเอกต้องกลายเป็นคนแบบนี้ก็เพราะสิ่งที่อยู่ในฝันร้ายแน่ๆเขาก็เลยถามความฝันว่ามันคืออะไรนางเอกก็บอกว่าจำบ่ได้ถ้าตื่นขึ้นก็จะลืมทันทีพระเอกก็เลยแนะนำให้นางเอกไปพบจิตแพทย์แต่นางเอกก็บอกว่าไม่โอเคเพราะกูไม่ได้บ้าจะไปหาหมอทำไมเออมึงสีบ้าเขาก็เลยถามอะไรนางเอกไปเรื่อยเปื่อยจนพูดถึงสีแดงที่เธอทำหกใส่แขนเสื้อในวันนั้นนางเอกที่นึกขึ้นได้ก็ตกใจแบบใจหายใจคว่ำเพราะเธอกลัวอะไรที่เป็นสีแดงสดๆเออกูผิดตรงไหนที่ไม่ชอบสีแดง เวลาต่อมาพระเอกก็จัดเลี้ยงงานแต่งระหว่างเขากับนางเอกที่บ้านโดยที่นางเอกก็ไม่ได้เต็มใจจะแต่งสักเท่าไหร่ซึ่งเขาก็ได้เปิดตัวแม่เสือสาวและบอกกับทุกคนในงานว่านี่คือเมียของเขาแต่งานเลี้ยงก็ไม่ราบรื่นอย่างที่คิดเพราะน้องเมียเก่าอย่างลิงก็ไม่โอเคเธอก็เลยเชิญบักสตั๊กมาที่งานเพื่อจะได้มาเจอกับแม่เสือสาวจะได้จับแม่เสือสาวไปเข้าซังเตสักทีนางเอกที่เห็นบักสตั๊กก็ตกใจเพราะไม่คิดว่ามันจะมางานนี้ด้วยเนื่องจากเธอไม่รู้ว่าไอ้สตั๊กมันรู้จักกับพระเอกซึ่งไอ้สตั๊กมันก็จำนางเอกได้อย่างแม่นยำว่าเธอคือแม่เสือสาวที่โดนตังไปจนเกลี้ยงตู้แต่มันก็ไม่แสดงอาการอะไรเพราะพระเอกเอาตังคืนให้มันไปแล้วเออแต่กูก็ยังแค้นอยู่ดีและพองานเลี้ยงได้จบลงพระเอกกับนางเอกมันก็ทะเลาะกันอีกแล้วนั่นก็เพราะนางเอกกลัวว่าบักสตั๊กมันจะปากโป้งและเอาเรื่องนี้ไปบอกกับทุกคนซึ่งจะทำให้คนที่เคยโดนนางเอกโดตังต้องแห่มาแจ้งจับเธอแน่ๆเออโดไว้หลายที่ซะด้วยพระเอกก็บอกว่าบอกเป็นหยังเราจะไปหาเหยื่อของนางเอกทุกคนและเขาจะเอาตังไปคืนแทนเมียทั้งหมดพร้อมกับพาเธอไปขอโทษคนเหล่านั้นแม่งโคตรแห่งพ่อพระของจริงนางเอกก็โคตรจะงงเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเจอใครหน้าด้านหน้าทนได้เท่าพระเอกมาก่อนเออตั้งแต่กูดูหนังมาก็มีแต่ไอ้นี่นี่แหละที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อหอยจริงๆเวลาต่อมานางเอกก็มาร่วมขบวนล่าสัตว์กับพ่อของพระเอกเราปฏิเสธไม่ได้อีกเหมือนเดิมแต่ในขณะที่กำลังชุลมุนจู่ๆนางเอกก็มองไปเห็นคนใส่เสื้อสีแดงมันทำให้เธอต้องตกใจสีแดงและควบม้าไปแบบมั่วทิศมั่วทางซึ่งนางเอกก็ควบม้าโคตรพ่อโคตรแม่ไกลจนมาเจอกับบ้านหลังหนึ่งแต่เธอก็ไม่ยอมเบรกม้าและควบม้ากระโดดข้ามกำแพงแต่ม้ามันก็กระโดดไม่พ้นทำให้ขาเจ้าม้าฟาดกำแพงจนมันได้รับบาดเจ็บสาหัสนางเอกที่เห็นว่าม้าร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเธอก็เลยเข้าไปขอปืนจากป้าคนนี้ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านดวงซวยหลังนี้นั่นแหละนั่นก็เพื่อจะยิงม้าของเธอทิ้งซะทั้งที่มันก็แค่บาดเจ็บที่ขาและน่าจะยังรักษาได้นั่นแหละครับเจ้าม้าตัวนี้ก็โดนยิงตายห่าแบบไม่น่าจะโดนยิงเลยสักนิดเออและแต่พ่วงกับกันละกันและอีกสักพักนางเอกก็กลับเข้ามาในบ้านซึ่งเธอก็ยังมีความคิดที่จะโดตังพระเอกและหนีออกไปให้ไกลจากที่นี่แต่พอนางเอกเปิดตู้เซฟออกมาเธอก็ดันต่อสู้กับตัวเองดึงมือเข้ามือออกจากตู้เซฟอยู่นั่นแหละเออสงสัยจะเป็นไบโพล่าพระเอกที่เข้ามาเห็นก็บอกให้นางเอกเอาตังค์ทั้งหมดออกไปและหนีไปจากที่นี่ได้เลยเพราะกูยอมมึงและแต่นางเอกก็ทำไม่ลงพระเอกก็เลยบอกกับนางเอกว่าเขาอยากจะไปหาแม่ยายเพราะตั้งแต่อยู่กันมายังไม่เคยไปเจอแม่ยายเลยนางเอกก็บอกว่าบอกไปเนื่องจากเธอกลัวว่าแม่ของเธอจะรู้ว่าเธอโดนผู้ชายสแวกแก๊กไปแล้วเออกลัวโดนแม่ด่าแต่พระเอกก็ไม่สนและพานางเอกขับรถมุ่งหน้าไปที่บ้านเพราะเขาให้นักสืบสืบจนรู้แล้วว่าบ้านของนางเอกอยู่ที่ไหนและพอมาถึงบ้านเด็ดแม่ก็โคตรพ่อโคตรแม่งงเพราะจู่ๆลูกสาวของเธอก็ดันโผล่มากับผู้ชายแปลกหน้าพระเอกก็ไม่อ้อมค้อมและถามเรื่องความฝันของนางเอกเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอกลายเป็นคนแบบนี้แต่เด็ดแม่ก็ไม่โอเคและด่าว่าพระเอกอย่างกับหมูกับหมาพระเอกก็ไม่สนและถามจี้ใจดำแม่ไม่หยุดเด็ดแม่ก็เลยเล่าความจริงให้ฟังว่าในตอนที่เธอยังเป็นสาวและนางเอกยังเป็นเด็กน้อยเธอก็มีผู้ชายเข้ามาพัวพันและสแวกแกกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่คนนี้มันก็ดันโรคจิตและเข้ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับนางเอกตอนนั้นที่เธอยังเป็นเด็กน้อยตัวกระจิตริดเด็กแม่ก็เลยทุบตีโรคจิตแต่เด็กแม่ก็สู้แรงผู้ชายไม่ได้ นางเอกก็เลยใช้เหล็กฟาดใส่บักโรคจิตแบบฟาดเอาฟาดเอาจนทำให้เลือดของมันไหลเต็มหน้าไอ้โรคจิตก็เลยตายหาคามือเด็กน้อยแต่นางเอกก็จำเรื่องนี้ไม่ได้และกลัวสีแดงที่เหมือนกับเลือดแบบไม่รู้ตัวและที่แม่ไม่เล่าให้นางเอกฟังก็เพราะคิดว่ามันน่าจะดีที่ลูกของเธอลืมเรื่องนี้ไปซะแต่กลับกลายเป็นว่าเรื่องนี้มันหลอกหลอนนางเอกมาทั้งชีวิตโดยที่เด็กแม่ไม่รู้เรื่องเลยสักนิดแต่แม่ก็ยังไม่จบและยังจะอุตส่าห์เล่าเกี่ยวกับพ่อของนางเอกว่าตอนที่เธอยังเป็นสาวอ้อๆกำลังไร้เดียงสาเธออยากจะได้เสื้อคลุมจากหนุ่มที่ชื่อบิลลี่เด็กแม่ก็เลยยอมสแวกแก๊กกับมันนางก็เพื่อจะได้เสื้อตัวนั้นซึ่งการสแวกแก๊กแลกเสื้อในวันนั้นก็ทำให้มีนางเอกในวันนี้แม่งโคตรจะคุ้มสแวกแก๊กแลกเสื้อพระเอกที่ได้ยินเรื่องเลอะเทอะเปื้อนก็บอกว่าต่อไปนี้เขาจะดูแลนางเอกทุกฝีก้าวนางก็เพื่อที่นางเอกจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีกเออทำความดีแบบไม่ได้หวังอะไรเลยจริงๆนะแม่งโคตรไม่น่าเชื่อและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ